ครับก็สวัสดีครับผมห่างหายไปกันนานเลย ไม่ได้เจอกันนานเปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วด้วยครับผม วันนี้นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะครับ มีผมติดงานนะครับภารกิจหลายอย่างมากนะครับ แล้วก็งานซ่อมบำรุงรถ เอ่อของลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เลย ส่งเฟรม พี สามหกห้า นะครับ ไป Stippling ใหม่นะครับ ก็คือการทำลายมานะครับทำลายให้มันผิวปืนด้ามปืนเนี่ยมันหยาบขึ้นให้เวลาที่เรา grip ปืนเนี่ย มันจะกระชับขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันจะหนึบกว่าเดิมมากนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่า ตัวเนี่ย พี สามหกห้า เนี่ย หลายๆท่านเนี่ยไม่ค่อยกล้าทำนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ตัวปืนเนี่ยเฟรมมันเนี่ยค่อนข้าง บางตั้งแต่สมัยที่รีวิวกันแรกๆนะครับ ว่าโปรเฟรมปืนเนี่ยบางกว่าก๊อกเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ ผมเนี่ยก็อยากรู้บางคนเนี่ยเขาจะเอ่อซื้อตัวเฟรม เอ็กซ์ แอล นะครับ ส่วนมากจะหนีไปซื้อเฟรม เอ็กซ์ แอล กันนะครับ แล้วก็เอาไปทำสีบ้าง เอาไปเจียแต่ง เอาไป Stippling อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมลองจับปืน สามหกห้า แล้วที่ใส่เฟรม เอ็กซ์ แอล แล้วนะครับ ผมว่ามิติมันก็ใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมากนะครับ และอย่างหนึ่ง คนที่ซื้อเนี่ยในกลุ่มก็เสียเงิน พอซื้อเสร็จปุ๊บก็เบื่อก็ขายทิ้งกันเยอะนะครับ ตัวเฟรม เอ็กซ์ แอล ผมก็เลยใช้เฟรมเดิมเนี่ยนะครับ ส่งไปทำมานะครับ มันก็จะรูปร่างประมาณนี้นะครับ ก็ส่งไปทำเลยนะครับ งานนี้เป็นงานจิ้มด้วยมือนะครับ ไม่ใช่เครื่องเลเซอร์หรือว่าอะไรนะครับ ใช้ใช้มือจิ้มเอานะครับ เป็นเอ่อใช้หัวแรงอย่างนี้เลยนะครับ หัวแรงเนี่ยครับ แต่เขาจะมีหัวแรงเฉพาะนะครับ เป็นรูปแบบเฉพาะ แล้วก็จิ้มเข้าไปที่ตัว เฟรมปืนนะครับ ให้มันเป็นรูปรอยแบบนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้จะบอกว่าถามว่าจิ้มเองได้ไหม ได้ครับ แต่งานจะ สวยหรือไม่สวยอันนั้นมันอยู่ที่มือท่านนะครับ เพราะถ้าจิ้มไปแล้วพัง เละเลยนะครับ พลาดก็คือเละเลยนะครับ กลับมาแก้ใหม่เนี่ยก็ ต้องส่งไปให้ช่างอยู่ดีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจส่งไปให้ช่างทำดีกว่าที่เพจ Arther นะครับ เอ่อค่าใช้จ่ายอ่ะจบไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับการจิ้มก็คือบริเวณโดยรอบทั้งหมดนะครับ มีสันปืนด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็น checker ขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่ magazine ของปืนด้วยนะครับ สัน magazine ปืนนะครับ แล้วก็ที่เฟรมปืนด้านหน้าสำหรับเราจะพักนิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เวลา grip ปืนนะครับ มันก็จะรู้สึกสากกว่าเดิมเยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับ ก็ สวยดีนะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าปืนสามหกห้าเนี่ยไม่ใช่ปืนเก็บนะครับ ปืนใช้งานจริงๆนะ เป็นปืนใช้งานจริงๆ ติดตัวตลอดนะครับ เพราะว่ามันเล็ก พกซ่อนง่ายแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับ ตัวนี้ กระสุนก็สิบสองนัดนะครับ เอ่อ หลายๆคนที่คิดว่า ไม่กล้าทำเนื่องจากเฟรมมันบางนะครับ กลัวว่าจะมีปัญหากลัวเฟรมจะแตกกลัว มันยังแข็งแรงอยู่นะครับ feeling ก็เท่าเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ว่าบางไปกว่าเดิม เพราะว่าเขาไม่ได้เจียออกนะครับ เขาเอ่อจิ้มทับรอยเดิมทั้งหมดไปเลยนะครับ ทำให้ความแข็งแรงของปืนเนี่ย มันก็ยังอยู่นะครับ ก็จับ มันเป็นอารมณ์เดิมเลยครับ ผมลองจับดูแล้วนะครับ ไม่ได้น่ากลัวอะไรใครใครอยากทำสนใจก็สามารถทักไปที่เพจ Arther ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะข้อมูลไว้ให้นะครับ แล้วก็ เบอร์ติดต่อนะครับ ลองโทรไปสอบถามได้นะครับ ไม่ได้รับทำแค่สามหกห้ารุ่นเดียวนะครับ ยังมีเฟรมปืนโพลิเมอร์ทุกรูปแบบนะครับ ก็รับทำหมดนะครับ แล้วก็รับทำสีเอ่อเซราโค้ดด้วยนะครับ คือผมลองเช็คมาหมดแล้ว ราคาที่นี่ค่อนข้างไม่แพงนะครับ ก็ ถือว่าราคาดีมากนะครับ ประสิทธิภาพงานก็ เก็บงานละเอียดมากนะครับ เก็บงานละเอียดมากนะครับ เก็บงานละเอียดมาก ทีเนี้ยผมก็เลยคิดอีกอย่างหนึ่งผมอยากได้ไฟฉายด้วยนะครับ ก็เลย ไปซื้อรางเสริมมานะครับ เอ่อรางเสริมเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นกล่องมาแบบนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ของร้านมิดพอยนะครับ ที่วังบูรพานะครับ จริงๆแล้วมีเพจมีเบอร์ติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอ่อแท็กลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิป YouTube นะครับ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะแปะ เบอร์ติดต่อของร้านนะครับ ไว้ให้นะครับ เขาจะให้มาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ ด้านในเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเอ่อเจ้าตัวถุงที่มันบรรจุ บรรจุไอ้เจ้าตัว เนี่ยตัวรางเสริมมาให้สองชิ้นนะครับ แล้วก็มีน็อตหกเหลี่ยมนะครับหนึ่งตัวนะครับ มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เป็นคู่มือ แบบนี้นะครับ เป็นคู่มือแบบนี้นะครับ ให้มาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีวิธีประกอบนะครับ วิธีประกอบวิธีใส่แบบนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถูกกว่าในเฟซที่ท่านประมูลประมูลกันอีกนะครับ แล้วก็สามารถสั่งจากทางร้านได้โดยตรงผ่านไลน์นะครับ ร้านมิดพอยนะครับ สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นเอ่อเป็นรางนะครับสองชิ้น นะครับ น็อต ตัวผู้ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ เขาก็จะให้มาเป็นรางแบบนี้นะครับ เป็นรางสองชิ้นนะครับ นี่นะครับ เป็นรางสองชิ้นเลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอามาประกบกันนะครับ เอ่อ ประกบกันแบบนี้เข้าไปนะครับหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ ประกบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับหนึ่งข้างนะครับ อู้หล่น <laughs> นี่นะครับ ประกบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ หล่นหายไปแล้วนะครับ ตัวก็อ้วนด้วยนะครับ มันก็หายากด้วยนะ <laughs> อ๋อเจอแล้วครับผม อยู่นี่ <laughs> เอ่อมาต่อนะครับ คือถ้าเราจะใส่เข้าไปนะครับเราก็ประกบเข้าไปได้เลยนะครับ ประกบเข้าไปกับตัวปืนได้เลยนะครับ แล้วก็ยึดน็อตนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นชิ้นงานแบบนี้นะครับ ประกบเข้าไปแบบนี้นะครับ ประกบเข้าไปแบบนี้นะครับ สองฝั่งนะครับทำทั้งสองฝั่งนะครับ ประกบเข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ เขาจะมีน็อตมาให้หนึ่งตัวนะครับ เป็นน็อตร้อยนะครับ เป็นน็อตร้อยเข้าไปนะครับ แล้วก็น็อตตัวเมียนะครับ ใส่ เข้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ทำการขันหกเหลี่ยมนะครับ ทำการขันหกเหลี่ยม ตอนขันต้องดูดีๆนะครับ ว่ามันเข้าเกลียวตรงนะครับ ไม่ได้ปีนเกลียวตัวน็อตหรือว่าอะไร ไม่งั้นน็อตเสียหายากนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้ว แค่ยึดน็อตตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้ว ทีนี้ถ้าใครชอบไฟฉายก็หามาใส่ได้ ใครชอบเลเซอร์ ก็สามารถหามาใส่ได้นะครับ เอ่อ ถูกสุดตอนนี้ไฟฉายที่คุณมีคุณภาพหน่อยก็จะเป็นออนไลน์นะครับ ที่เขา <coughs> ออนไลน์นะครับ ที่เขานำมารีวิวกันเยอะๆตอนนี้นะครับ แต่ตัวผมจริงๆแล้วผมอยากได้เป็น ตัวรุ่นอื่นมากกว่านะครับ แต่ก็ยังหาที่มันเหมาะสมไม่ได้นะครับ เพราะว่าคือเวลาที่สามหกห้าเนี่ยใส่ไฟฉายไปแล้วนะครับ ตัวไฟฉายเนี่ยมันจะล้นออกมาด้านล่างเลย ซึ่งมันดูแบบแปลกๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็เลยยังคิดอยู่ว่าจะใส่หรือเปล่า หรือจะใส่แค่รางเสริมไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้ด้านหน้าเนี่ยมันดูเต็มนะครับ เพื่อให้คางด้านหน้าเนี่ยมันดูเต็ม พวกเอ่อไกหรือว่าสปริงอะไรพวกนี้ fitting ยังเดิมหมดนะครับ ยังไม่ได้แต่งอะไร แต่มีเอ่อน้องเขาจะส่งตัวสปริงนะครับ สปริงลดน้ำหนักไกนะครับ มาให้นะครับ เดี๋ยวก็จะลองเปลี่ยน จะมารื้อถอดประกอบแยกชิ้นส่วนเจ้าตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็จะเปลี่ยนให้ท่านได้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมาวัดกันเลยว่าก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนน้ำหนักเนี่ยเหลือกี่ปอนด์นะครับ ถ้ามันน่าสนใจก็ ก็โอเคนะครับ นี่นะครับ รวมร่างกันแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะทำลายด้ามจริงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่ได้บอบบางอย่างที่ท่านคิด ถ้าทำไปแล้วมันจะเปราะ มันจะแตก มันจะเอ่อเนื้อมันจะเหลือน้อยกว่าเดิมอะไรเงี้ย ผมเป็นคนที่เคยคิดแบบนั้นมาก่อนนะครับ แต่ตอนหลังพอได้ทำจริงๆแล้วมันก็เอ่อไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ความแข็งแรงของมันก็ยังอยู่นะครับ ความแข็งแรงของมันก็ยังอยู่นะครับ เอ่อส่วน ตัวรางไฟฉายที่หาซื้อกันเยอะๆนะครับ ท่านไม่ต้องประมูลในกลุ่มก็ได้นะครับ เพราะบางทีมันปิดประมูลกันแพงนะครับ เขาดันราคาไปแพงอีกนะครับ ก็ ไปซื้อที่ร้าน มิดพอยนะครับ เอ่อทักไลน์เข้าไปนะครับ แล้วก็สั่งเขาให้เขาส่งมาให้นะครับชำระเงินนะครับ ราคาพันห้าร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ ค่าส่งแล้วก็ไม่กี่บาทนะครับ อืม เป็นของอิสราเอลนะครับ ตัวตัวรางปืนนี้นะครับ ที่ทำมาแต่คุณภาพก็วัสดุเกรดดีเลยนะครับ วัสดุเกรดดีเลย มันทำให้ปืนเนี่ยมันดูเออ มันดูเต็มขึ้นกว่าเดิมนะครับ ด้านหน้าไม่ได้ดูแบบเล็กมากนะครับ ผมก็ชอบดี มันทรงแปลกๆดีนะครับ การจับกระชับทุกอย่างมัน โอ้ มันมันจับได้กระชับกว่าเดิมนะครับ มันจับได้กระชับกว่าเดิมนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวแปะเพจไว้ให้นะครับ เพราะว่าผมก็หามาเพจนี้น่าจะถูกที่สุดแล้วสำหรับการ Stippling ด้ามนะครับ เอ่อ แล้วก็ สามารถเลือกลายได้นะครับ ก็ทักไปถามเขาดูว่าเออมีรูปแบบไหนบ้างเผื่อบางคนเขาอาจจะชอบเว้าตรงช่วงนี้ออกนะครับ อาจจะชอบเว้าตรงช่วงนี้นะครับ อาจจะโค้งไปแบบนี้นะครับ แล้วก็การ Stippling เนี่ยมันมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นงานที่เอ่อเลเซอร์นะครับส่วนตัวเลเซอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยราคาค่อนข้างเปิดมาก็สูงมากนะครับ แล้วก็ คือราคามันสูงครับแล้วและเลเซอร์เนี่ยมันจะกินกัดเนื้อ ให้เป็นร่องนะครับ มันจะกัดเนื้อนะครับ ไม่ใช่การจิ้มเพื่อให้เนื้อมันปิ้นออกมาด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ลองลองคิดดูเอานะครับ ว่าชอบแบบไหน ก็ลองดูศึกษาหาข้อมูลกันดูครับ อืม ตัวนี้ ปืนถูกนะครับ แต่แต่งกันหมดเยอะนะครับ บางคนก็เปลี่ยนลำกล้องบ้างชุดบนบ้างท่อนล่าง เปลี่ยนใหม่เฟรมปืนเปลี่ยนใหม่นะครับ ในกลุ่มตอนนี้ก็วุ่นวายกันไปหมดนะครับ เปลี่ยนกันสับกันเละเทะไปหมดนะครับ บางทีชุดบนขายชุดใหม่มานะครับลำกล้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อืม ก็แล้วแต่จะดูกันนะครับ เพราะจริงๆแล้วบางคนเนี่ยเขาซื้อปืนไปตัวเดียวนะครับ สามหกห้าเนี่ยเขาสามารถแยกได้เป็นสองตัวสามตัวนะ เพราะว่าเขาซื้อสั่งอะไรมาเติมเรื่อยๆเขามีช่องทางเขาเขาก็สามารถสั่งได้แล้วก็มาประกอบขึ้นเป็นกระบอกเองได้ด้วยนะครับ บางทีใช้แล้วยิงแล้วเขาเบื่อเขาก็ล้มปืนนะครับ แยกเป็นชิ้นส่วนขายนะครับ แล้วก็เก็บตัวที่มีทะเบียนของเขาไว้ตัวเดียวนะครับ ช่วงนี้วงการจดประกอบปืนค่อนข้างน่าจะน่าจะเอ่อกำลังบูมอยู่นะครับ ถ้ามีลู่ทางในการสั่งของต่างประเทศเข้าได้นะครับ รู้วิธีการนะพวกนี้ก็จะได้ของที่ถูกมากเข้ามานะครับ แล้วก็ ขายเราในราคาที่เอ่อเกือบเกือบ เกือบเกือบเต็มแม็กแต่ก็ยังไม่เต็มนะเพราะมันมีช่องว่างให้ดูราคาความแตกต่างระหว่างร้านกับตัวเพจที่นำเข้ามานะครับ ส่วนการประมูลก็ท่านก็ต้องดูดีๆนะครับหลายมีหลายที่เหมือนกันหลายคนที่ขายนะครับ การประมูลก็ต้องดูให้ดีว่าเขาดันราคาหรือเปล่าไม่ใช่ท่านสุ่มสี่สุ่มห้าไปใส่ตูมเข้าไปนะครับก็เต็มกราฟนะครับ ท่านก็โดนราคาไม่ต่างกับร้านมากหรอกนะครับอืมก็ต้องศึกษาหาข้อมูลกันครับหมั่นสังเกตกระทู้ประมูลต่างๆนะครับ แล้วก็แผ่นปิดสไลด์นะครับเอ่อเดี๋ยวจะมาทำวิธีเปลี่ยนให้ดูนะครับเพราะว่าแผ่นปิดสไลด์เนี่ยตอนนี้มันมีถูกที่สุดนะครับอยู่ที่ Lazada นะครับราคาร้อยกว่าบาทเองนะครับแต่ตอนนี้ก็มีคนที่สั่งมาจำนวนเยอะแล้วก็นำมาขายสองร้อยกว่าบาทก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ถ้ารอของได้ก็สั่ง Lazada ดูนะครับถ้าถ้ารอไม่ได้ก็สั่งในไทยดูครับราคาต่างกันประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยกว่าบาท ราคาต่างกันชิ้นละร้อยกว่าบาทนะครับก็แล้วแต่ท่านจะไอ้นี่ดูครับมันมีสีเทากับ เออเอ้ยสีบอลนะครับขออนุญาตครับสีบอลนะครับ ปิดจุดปิดจุดเออมีสีบอลกับสีดำนะครับแบบโล่งกับแบบสกรีนนะครับผมสั่งแบบสกรีนหัวกะโหลกมานะครับเดี๋ยวก็จะมาเปลี่ยนให้ท่านได้ดูนะครับแล้วก็จะมาเอ่อทำวิธีการรื้อการถอดชุดเข็มแทงชนวนต่างๆนะครับ กะว่าจะเปลี่ยนพร้อมกับชุดเข็มแทงชนวนชุดสปริงที่เอ่อน้องเขาส่งมาให้ test น้ำหนักไกลปืนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นคลิปสั้นๆนะครับเอาปืนสามหกห้าที่ทำการ Stippling แล้วส่งจิ้มด้วยมือนะครับจากเพจ Arther มาให้ดูนะครับแล้วก็ติดตั้งรางไฟฉายรางเสริมจากร้านมิดพอยนะครับ เทดดิ้งนะครับ ก็ดูแล้ว ใครชอบก็จัดไปนะครับสามารถติดต่อไปที่ทางเพจได้นะครับ จับได้ดีกว่าเดิมครับสุดยอดครับ จัดไปนะครับใครชอบก็ ทักไปสอบถามนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆไม่มีอะไรมากคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะครับแต่งานตอนนี้มันยุ่งมากๆนะครับ เอ่อทำหลายอย่างมากนะครับช่วงนี้อย่างที่หลายๆท่านรู้นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยได้ดีด้วยนะครับมันก็ย่ำแย่นะครับตอนนี้ ก็สู้ๆกันต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับใครที่ ป่วยหรือว่าใครที่หายป่วยจากโควิดแล้วก็สู้ๆนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับมีอะไรดีๆมานำเสนอก็จะมาลงคลิปให้ท่านได้ดูอีกทีนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านที่เข้ามาดูและติดตามกันนะครับช่อง Mooh Story นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม Mooh Story ครับ
Stop.